ครับ นี่คือฟังคลิปย้อนหลังเพลินๆ นี่คือสรรพนารินนะครับ ปัญหาของเด็กนอนตื่นสายไม่เท่าน่ากลัวกับมดเข้าหูเข้าตานะครับ จะเห็นได้ว่าลักษณะการนอนแบบนี้ก็คือเป็นการหลับลึกนะครับ แต่จุดไคลแม็กซ์ที่สำคัญคือจุดนี้นะครับ บนเตียงที่นอนนะครับ ปรากฏว่าได้พบเจอกลุ่มมด กองกำลังมดไม่ทราบฝ่ายอย่างหนักนะครับ มดนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ เห็นได้ว่าเดินกันเป็นแถวเลย แล้วไปดูกันว่ามดเหล่านี้กำลังมุ่งหน้าเดินทางไปสู่ที่ใดครับ ขึ้นไปเยอะมากนะครับ กองกำลังมด กองกำลังไม่ทราบฝ่าย อ่า จะเห็นจุดหมายปลายทางของมดแล้วนะครับ ว่าไปไหน ไปกินที่นม เมื่อก่อนอันนี้ประมาณสอง สองสามชั่วโมงก็คงจะหยิบขวดที่มีมดให้สรรพนารินกินนะครับ ก็เป็นจุดที่อันตรายจุดหนึ่ง